ก็สะบัดดิ
เดี๋ยวเสื้อค่ะสะบัดยังไงอะ
สะบัดลองดู <laughs> สะบัดอย่างนี้นกมันคงไปหรอกมามาช่วยเอามันออกไปทีสะบัด
แล้วมันออกไหมอะ เธอก็สะบัดสิ
<laughs> มากินอะไรตรงนี้แล้ว <laughs> ดูรักกัน <laughs> โอ้ยงับงับผม <laughs> อ่าลุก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  สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่แอ
น้องเกณฑ์ด้วยดิบอกด้วย
อ่าตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่
<laughs>
Safari World ตอนที่สองนะคะ
ใครยังไม่ดูตอนแรกนะคะย้อนไปดูได้นะฮะ
ก็ย้อนกลับไปดูได้เลย จะบอกว่าสนุกตื่นเต้นมาก
คือที่นี่เนี่ยมันใหญ่ไหมคะเกส
ใหญ่มาก
คือต้องมาแนะนำว่าอะใหญ่ไหมเมื่อตอนที่แล้วไปไหนมาล่องอะไรล่องเรือเหรอน่ากลัวไหม สนุกไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากำลังเดินไปไหนครับมามาค่ะ
เราจะไปให้อาหารอูฐ
เฮ้ยเขามี
มีน้องอูฐ
สมาชิกใหม่ด้วยนะฮะ
ใช่อายุสี่เดือน
อ๋อเบบี้อูฐฮะ
เขาบอกว่า
เบบี้อูฐ
ขนนุ่มมากใช่นะคะ
จริงเหรอ อ๋อโอเค
นี่แล้วก็ก่อนจะไปแวะผ่านอันนี้
อะไรฮะอุ้ยมันเถียงอะไรกันฮะ
ดงฟลามิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้พูดว่าอะไรกันนะเนี่ย <laughs>
เขาบอกว่ามันเกิดที่นี่หมดเลยนะ
อ๋อเกณฑ์ตัวอะไรครับเกณฑ์ ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้เกเตอร์ฟลามิงโก้นะอ่าก่อนที่จะไปถึงอูฐนะคะนี่เรามาแวะ Tea House Every Chicken นะฮะ อันนี้เป็นอะไรคะเกสค่ะ
เป็นให้อาหารนกค่ะ
อ๋อ
คนจิ๋วจิ๋วอันละห้าสิบบาท
อ๋อนี่มันจะเก๋ๆนะคะปกติจะเป็นเมล็ดเมล็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหมือนให้อาหารสดอะค่ะเพราะว่านกนกเขาก็ชอบกินพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้ อ๋อ อ๋อโอเค กายกายนกจับไหม
ดี
อันนี้ของนกนะไม่ใช่ของเกณฑ์เกณฑ์นะอ่ะมาม่าพาเข้าไปก่อนเลยให้ให้มา
กำดีๆก่อนกำ อ่ากำดีๆมามา มา
แล้วเดี๋ยวเกสตามไปนะอ่า กายของนกนะกายอย่าเผลอกินนะ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวไปให้นกนกกินกินนะ ฮะเอามาม่าดูแลใกล้ชิดหน่อย
มาเดินมาเดินมา
เนี่ยต้นนี้หรือเปล่าที่นกเยอะๆ
ระวังหก
อ่ะชูให้มันกินนะอ่ามันมาแล้วนะ เจนเจนเหรอโอ้มาจิกจิกเหรอ
น่ารักจังเลย
โอ้โหจิกจิกเลยนะ โอ้เอามาเร็วเอาให้มันกินกินนะอยู่นิ่งๆดิลูกให้มันกินโอ้
อ้าวเอามาแล้วมาแล้วยื่นให้นกกินไหมนะยื่นยื่นยื่น
จิกจิก เออ น้องเกดมาน้องเกดมา น้องเกดมาล่อมันเร็ว อ่า โอ้โหมันบินมาเกาะเลยบินมาเกาะเลย อืม จุ๊บมันทีหนึ่ง
หรือจิกไม่เอา
<laughs> อ่าอันนี้อ่ะ
ดูมันกินทิ้งทิ้งว่าง
กาย เอามันเลือกเหรอให้มันเกาะดิให้มันเกาะกายยืนกายยืนกายยืนแล้วมันจะเกาะอ่ะล่อจากจากต้นไม้มาชู โอ้ มาไหม <laughs> ไม่เงียบสนิท เงียบสนิท เอามีเก็บกับ <laughs> เปลืองไงอยากกินเปลือง อุ้ยอุ้ยมันยังไงครับเกณฑ์ <laughs> มันมาเกาะแล้วเหรอจิกจิกเหรอ โอ้ ชอบไหม <laughs> ให้มันเกาะหูไหม เอาไหม นี่เจเจได้ได้มาเพียบเลยนะ
เออบินมาเกาะเต็มเลยค่ะ
ฮะ เป็นไงเป็นไงจิกจิกเหรอ
อืมมันก็ คือบางแบบ
โอ้ เอาไกลไกลได้มาแล้วเหรอฮะ ต้องไปล่อมันท่าไหนอะ ฮะ
อยู่ๆมันบินมาเกาะเอง
<laughs> เอาตกเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ล่อใหม่ แม่แอนค่ะคนนี้ไม่มีซีนไม่ได้จะต้องแยกกลับมาให้มีซีนของตัวเอง
ทำไม
นะเป็นนางร้ายนางอิจฉานะเห็นใครได้ดีกว่าตัวเองไม่ได้
นี่จะหยุดพูดได้ยัง
<laughs> ล้อเล่น
เออ
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดความจริงเยอะ
นี่ ของดีๆมีก็ไม่กินไปเกาะโคนข้างล่าง
อ่า อ่ะยิ้มนิดนึงก่อนยิ้มนิดนึงเอออ่าเดี๋ยวมาม่าจะถ่ายรูปนะคะมาม่าจุ๊บกับนกสิ จุ๊บ <laughs> มาจริง จุ๊บ จุ๊บ ว่าไงมีอะไรจะพูด
ป๊าป๊า ช่วยเอาไอ้ตัวนี้มันออกไปหน่อยดิ
ก็สะบัดสิ
เดี๋ยวเสื้อขาดสะบัดยังไงอะ
สะบัดลองดู <laughs> สะบัดอย่างนี้นกมันคงไปหรอก
แล้วมันออกไหมอะ
เอาสะบัดไปเรื่อยๆ <laughs> สะบัดแบบเต้นติ๊กต็อก
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวมัน
ฮะว่านี่ไงโอ้ เอา มาม่าช่วยเอามันออกไปทีสะบัด
เธอก็สะบัดสิ
<laughs> มากินอะไรตรงนี้เราดูดูดูเธอกินเลอะเทอะอีกอะ
อุ้ย เลอะเลยอ่ะ
ฮะ เฮ้ย เราซีกันเหรอ
ดีมากลูกทำทำได้ดีมากลูก
อุ้ย
อุ้ยจิกจิกจิกลูกตาเลยจิกลูกตามันเลย
อุ้ย เกรงใจความเป็นมนุษย์บ้างนะเราเป็นนกนะ ดูเอ้ยจะ จะจะเถียง
เอ้ย มันมันไอ้นี่เอ้ย เดี๋ยวระวังมันจิกตาจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตามันดูจริงจังขึงขังมากเลย
เรารักกันนะ <laughs> เสียวมันจิกจังเลยมาม่าเอามันออกไป
ไม่
<laughs> สะบัดติ๊กตอก เกิดอะไรขึ้น
มันกินเครื่องประดับฉันเนี่ย
เออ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 
ปล่อยลูกปล่อย
<laughs> ดูดูอ๋อนกมันจะชอบจิกจิกอย่างนี้นะ
ใช่มันจะชอบ
เออเครื่องประดับเครื่องประดับอืม
แวววาวเครื่องประดับกรุงกริงอายะอายะ
อะไรจะจิกอะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้สี่เดือนเหรอตัวใหญ่กว่าคนอีกอะฮะโอ้โห เจ้าโอ้เข้ามาใกล้มาก นุ่มจริงด้วยอ่ะ นุ่มจริงด้วย
เดือนได้สองวัน
ห้าเดือนสองวันเหรอคะโอ้ มามาอุ้มสิมามาอุ้มอุ้มน้องดิ
อุ้ม
อุ้มน้องให้ไปจับจับขน
ยืนยืนตรงนี้
อ่า อ่าจับเลยจับเลยอ่าลองจับหัวมันดูนะ ขนมันนุ่มไหม
ดู
อ่า
โอ้ย
นี่ไงจับงี้ได้จับงี้ได้อ่า
จับนี่เนี่ย ไม่
<laughs> ไม่ทันไม่ทันฮะ จับเลยก็กล้าจับเลยนี่ไงแบบว่าจับเห็นเปล่าอืม
มันหนีนะมันหนี
มันไม่หนีหรอก
จับสิจับจับจับ
จับสิ อ่าจับได้เลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยนุ่ม
โอ้มันมาอ้อนป้าป้าเป็นหลักเลยอะ เดี๋ยวนะได้กลิ่น
นุ่ม
โอ้โอ้โอ้
ได้กินดอลลาร์ยูโรแน่ๆ
ทำไมเขาสี่เดือนเขาตัวใหญ่กว่าเราอีกอะเกณฑ์
ฮะ
ฮะโอ้ยมายอมมากอดกับเกสแล้วนะ ดูรักกัน <laughs> โอ้ยงับงับผม <laughs> อ่าลุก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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> น้ำลายอูฐเปล่า หอมไหมลองดูดิ
เลยไหม
<laughs>
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่เละไม่เละ
โอ้ยนุ่มมาก
ตรุษจีนห้ามสระผมด้วย
ห้ามสระผมด้วยวันนี้ นอนน้ำลายอูฐไปนะ
งอนแล้ว
งอนละ งอนละอ่ะเต้นดิยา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 
เฮ้ย ถ่ายได้นิดเดียว
เนี่ยเกนเกนอ่ะ กอดมาเลยเนี่ยบอกโอโอพูดพูดมันโอโอ เออโอโอเห็นไหมโอพอโอโอมันก็จะมาเออเห็นไหม
ผมยังคาบคาปากอยู่เลย
อืม
โอ้
โอ้นี่นี่นี่เกนเกน <laughs> แอบจุ๊บเกนตลอดเลยอ่ะฮะ
งอน งับหัว
<laughs> โอ้ดูดูดูจุ๊บเลยเออเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้มันจะชอบพิเศษนะเออ เอามาเอาดมหัวเกน <laughs>
งองแก้ว
งอนแล้ว โอ้ยทำไมมันมันขี้โอ้จุ๊บเลย
โอ้ยมัน
มันอ้อนจริงนะ
มันออซอมาก
เนี่ยมันไม่กอดแอน ฮะแอนกอดได้เปล่า
ไม่เพราะมันรู้ว่าฉันน่ะไม่รักสัตว์ <laughs> สัตว์มันแบบมีสัญชาตญาณนะเธอว่าใครชอบมันไม่ชอบมัน
เนี่ย
เมื่อกี้ไปล้างมาผมขาดเลย
เป็นไงไหนขนขาดเลยเหรอ
ผมมันมันเป็นกระจุกนี้ใช่ไหมที่มันคาบไปอ่ะ
จริงเหรอ เออ
แล้วทีนี้ ล้างออกมา มันร่วงออกมาเต็มเลยแบบว่า
<laughs> เอาละโอ้โหโห ยื่นมาเป็นกองทัพเลยโอ้โห <laughs>
อยากกับตัวนั่งกับตัวต่อย
โอ้โห
เออเอาถ่ายรูปหน่อยมามาถ่ายรูปโอ้
โอ้โหโอ้โห <laughs>
ปวดฉี่ต้องบอกนะ
นี่ ไป อะไรอะไรฮะไปไหนต่อ
เดิน
ไป
ไปไหน
มาห้าอาหารยะ
ยีราฟนะอ่ะไป
ไปลุยเย้ อย่าหกล้มนะ
<laughs> เดี๋ยวไปโรงพยาบาลแทน เอาละนี่เราตอนนี้เราถึงศาศาลาเลี้ยงยีราฟแล้วนะเกณฑ์เกณฑ์ เอาไหม เหรอ เลี้ยงไหมยีราฟอ่ะ ไปไปเดินไปทางนู้น
เจนบอกว่าเลี้ยงที่บ้านเลย
ทางนู้นทางนู้นไปเนี่ย โอ้โหเกณฑ์เกณฑ์ให้ยีราฟกินเหรอ โอ้ อะชูเลยชูให้ยีราฟกินเลย โอ้ ลิ้นยาวเลย <laughs> ยิ้มชอบไหม ชอบอ่ะจิ้มใหม่จิ้มใหม่เออเดี๋ยวจะจิ้มใหม่ อ่ะมา จิ้มใหม่เอาให้ยีราฟใหม่โอ้โหเต็มเลยระวังน้ำลายยีราฟ ยังยังสนุกกันอยู่โอ้โห เอ้า ยีราฟหล่น
น้ำลายน้ำลายถอยมามา
<laughs>
เน่เน่เน่เปลี่ยนมาด้วยกัน
แลบลิ้นยาวเลยอ่ะ <laughs> ตาหวานจังเลย เกณฑ์นี่สนุกกว่าเพื่อนเลย
ใช่ค่ะ
เกเกสนี่ประทับใจอูฐเลย ดูหน้าตาประทับใจ
เข็ดเลย
เสร็จเลยค่ะ
ฮะ อ่ะลาไปแล้วนะคะ bye bye ครับกายอ่า bye bye ทุกคนเจส
บ๊ายบาย
bye bye รักอูฐพูดไง รักอูฐ
ไม่เอาแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย